กรมอนามัยต่อยอดพัฒนาทักษะความปลอดภัยมาตรฐานด้านอาหารและน้ำให้กับเจ้าหน้าที่ลงสู่ผู้ประกอบการอาหารเพื่อให้สอดรับกับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ นักวิชาการด้านสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสุขาภิบาลอาหารและสิ่งแวดล้อมร่วมประชุมวิชาการด้านอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอ อี ซี กับความพร้อมและความท้าทายของงานสุขาภิบาลอาหาร นายจรัญ จักรวาลชัยศรีนักวิชาการสาธารณสุขทรงคุณวุฒิด้านส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยกล่าวว่าการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ประกอบการด้านอาหารมีบทบาทสำคัญในการค้ากับนักท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารในร้านอาหารตลาดสดการแลกเปลี่ยนทักษะความรู้นวัตกรรมด้านสุขาภิบาลกับประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนแล้วยังรวมถึงการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจและการร่วมมือต่อยอดไปยังผู้ประกอบการเพื่อสร้างมาตรฐานอาหารปลอดภัย นางนันทการหนูเทพผู้อำนวยการสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำกรมอนามัยกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้มุ่งเน้นการอบรมหลักสูตรความปลอดภัยด้านอาหารที่เข้มข้นเช่นการจัดคุณภาพอาหารปลอดภัยความสะอาดของสถานที่ประกอบการร้านอาหารจากสัตว์นำโรค สุขลักษณะของพนักงานผู้ประกอบการต่อยอดการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยด้านอาหารการใช้วัสดุบรรจุอาหารที่ผลิตจากธรรมชาติแทนการใช้โฟมครับ